ตัดรอลูกค้าเลย อากาศเย็นอย่างนี้จะเปิดอะไรไม่ได้เลยนอกจากสเวตเตอร์ฮู้ดคุณพี่ป้ายกระทิงงานสะอาดนะคะใครชอบงานสะอาดแนะนำค่ะ อุตุบอกว่าต่างจังหวัด จะอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศานะคะ เพราะฉะนั้นรีบสั่งจ้ะ ใครทุนน้อยมีเกรดถูกให้นะคะ 3,500 แต่ใครมีทุนนิดนึงแนะนำกระทิงค่ะผ้าจะค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะน้อยกว่าคุณพี่ H&M อย่างน้อยในช็อป 700-800 นะคะ H&M กรุงเทพก็ลงเย็นนะวันนี้เนาะ
วันนี้แบบ
อากาศดีมาก
อากาศเย็น ไม่ร้อนนะวันนี้ไม่ร้อน
เดี๋ยวโซลาร์เซลล์เอาใส่ท้ายรถพี่เลย ซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้คละไซส์เล็กใหญ่นะคะโอ้ฉันว่าตัวนั้นแก๊ปแน่เลย สีแดงอะ รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะอุ้ย The North Face สวยจังเลย
แบทแมน
แบทแมนค่ะ
แบทแมน North Face
North Face แก๊ปป้าตัวนั้นอะ
ใช่
อุ้ยตัวนี้หล่อจังเหมือน NY เลยอะใช่ปะ
ใช่
H&M เนี่ยพี่เดินเข้าช็อป H&M เลยตัวหนึ่ง790 890 ได้นะคะสีพื้นๆแบบนี้นะแต่ผ้าเขาจะค่อนข้างดี ป้ายห้อยมีเล็กมีใหญ่นะคะ S M L XL
Pull and Bear
อ่ะ
Pull
สีชมพูอุ้ยน่ารักอ่ะ
Bear
นี่ตัวนี้เป็นปักปักลัสเซล
นี่ก็ H&M นะเนี่ย
H&M 3 ตัวละ 3-4 ละ
ไปลูกไปเข้าบ้าน
Aeropostale
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
มีทุกไซส์เลยพี่เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ S เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มีทุกไซส์ไม่ว่าจะคนตัวเล็กตัวใหญ่เข้ามามีหมดนะคะ
แดงเลยวันนี้เว้ย
ป้ายห้อย ตัวนี้สวยจัง
แดงแบบแป๊ดเลยตัวนี้ตุ๊จีนไงนี่
ใส่ต้อนรับตรุษจีน
สีแดงเลย น่ารักมาก
อุ้ยอันนี้เหมือนจะเคยเห็นเลยว่ะแบรนด์เนี่ย
แต่สีแบบน่ารักนะมินิมอลมาก
สีมินิมอลลูกค้า เนี่ยมีทั้งซิปทั้งสวมเลยคุณพี่ซื้อไป1กระสอบคุ้มมากนะคะสวัสดีทุกคนนะคะใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะคุณพี่ อากาศเย็นๆนะช่วงนี้นะ ต่างจังหวัดคือหนาวนะ ภาคเหนือนี่หนาวเลยดูดีป้ายห้อยอีกแล้วนะจ๊ะใครชอบงานสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยแนะนำป้ายกระทิงชมพูพี่จ๊ะ Quiksilver จ้า อุ้ยเท่อะควิกอะ
ได้ทุกตัวเด้อ
อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยเธอเป็นงานปักเนาะ ไนกี้ค่ะอุ้ยใช้ฉันเลยเนี่ยไซส์ S เห็นไหมพี่บอกแล้วมีทุกไซส์คุ้มมากๆนะคะ มือใหม่ไม่เคยเล่นแนะนำให้เล่นป้ายกระทิงก่อนนะคะผ้าจะค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีเล็กน้อยคุณพี่ ป้ายห้อย อุ้ยสวยนะเนี่ยสีมินิมอลปักๆอ่ะ
ปัก น่าจะ
ใช่ไหม ใครชอบใครไม่อยากลุ้นนะคะให้รับกระสอบรีวิวแต่ใครอยากลุ้นคุณพี่เอากระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
นี่ H&M อีกแล้ว
H&M ก็หลายตัวแล้วนะ
4-5 ตัวแล้วมั้งกระสอบนี้นะ สีพื้นก็สวย ไปรีดเอาไปซัก สวยเลย
ทำความสะอาดเนาะมันจะเห็นทรงมากขึ้นนะคะ เนี่ยหล่อมากเลย
นี่
นาซา เฮ้ยสวยจังเลยนาซาเธอ
เป็นของ H&M ค่ะ
เนี่ย H&M อีกแล้วราคา 4,000 บาทคุณพี่ 4,000 รีวิวรับกระสอบนี้เลยได้ทุกตัวส่งฟรีนะคะไม่ต้องมีค่าขนส่งนะจ๊ะสำหรับรีวิวนะ ขอบนี่น้องๆวัยรุ่นชอบต่างจังหวัดหนาวคุณพี่ตอนเนี้ย
อุ้ย H&M เยอะนะเนี่ยลูกเนี้ย
H&M หลายตัวแล้วเนาะ
ลูกอื่นไม่รู้นะ อ่ะ
<laughs> แล้วแต่กระสอบจ้าแบรนด์มากแบรนด์น้อย
อันนี้คือเราเห็น เลย
มีทุกไซส์นะรุ่นนี้จะคละทุกไซส์เลยนะคะ
อุ้ยดูดิ
H&M อีกแล้วเกินปุยมุยจะเป็น10ตัวแล้วเนี่ย
แบบ
H&M เนี่ย ดูดิ
ไซส์ S ไซส์เล็ก
มีทุกไซส์เริ่มแต่ไซส์ S เลยคุณพี่
อุ้ย
S M L XL H&M อีกแล้วอุ้ยเป็น10จริงๆพี่เอ้ย
ทำราคาได้อยู่แล้วเลย น้องมิกกี้เมาส์น่ารักมาก
มิกกี้น้องน่ารักจังเลย สีแดงสดใส อุ้ยแกปป้าแกปป้าสวยมากเลยอ่ะเธอปกติไม่ค่อยเจอนะแกปป้า
ไซส์ S
ไซส์ฉันอีกแล้วเนี่ยเอ้ยแม่เดี๋ยวนี้นะฉันใส่ไซส์ M ละ อุ้ยแก๊ปตัวนั้นแก๊ป
ป้า
แกปป้าแกปป้าแล้วตามด้วยแก๊ป big เนี่ยลูกค้า แก๊ป big ไซส์
นี่
S เห็นไหมจะมีทุกไซส์นะคะในหนึ่งกระสอบนะ คุ้มมากนะคะ
อุ้ย อะไร
พี่แม่โทรศัพท์ในห้องให้หน่อย
H&M อีกแล้ว โอ้โห
H&M หุยเป็น10ตัวอยู่นะเธอ
อืม ลี่ว้า
ลี หุยรีวายตัวนี้สวยมาก
ย
เป็นเสื้อขอบคุณพี่ใครไม่อยากลุ้นแบรนด์เอารีวิวใครอยากไปลุ้นเอง เอากระสอบใหม่ H&M อีกแล้วเกิน10ตัวแน่นอน H&M
อุ้ยกระสอบนี้ออก H&M
แล้วแต่ลูกนะคุณพี่ออกมากออกน้อยนะคะเรื่องแบรนด์นะ H&M แบตเต็มพอดี ป้ายห้อยนะเธอ เย็นๆเนาะ
อืม
อาดิดาสทุกคน สวยรีวายสวยเป็นเสื้อขอบเลย
อืม ขอบ <coughs> อู้
อุ้ย
ดาร์
อาดิดาสทำไมดัดอุ้ยไม่เคยเห็นเนาะ
อืม ดาร์ดอก
อาดิดาสดอกแล้วเป็นปักคุณพี่ ป้ายอาดิดาสเลยนะ เป็นหมด ไอมิงเขาไปที่บ้านแล้ว ไอมอน เนี่ยมันส่งให้มึงเลยอ่ะ
อืม รีวาย อะไรวะ
นี่ก็รีวาย
โอ้
จัง
รีวาย3ตัวลูกนี้
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย
รีวาย3ตัว H&M เกิน10
เกิน10แน่นอน H&M อีกแล้วตัวไหนเปื้อนตัวไหนเลอะเอาไปซักทำความสะอาดนะคุณพี่
คุยอะไรเนี่ย
H&M อีกแล้วเกิน10ค่ะ10กว่าตัวแน่นอน
นี่
Adidas แขนตัวนี้ใหม่มาก
Adidas
ว้าว
โอ้ย ปังไม่ไหวแล้วป้ายนี้
ยายา
โอ
อะไรอะ
้
H&M อุ้ย
<laughs> ออกเยอะนะเนี่ย
H&M เยอะมาก ตัวนี้โคตรเท่ครับ DC ครับเป็นปัก หล่อมากตัวนี้
นี่
H&M เกือบ20ได้นะ
<laughs> เยอะมาก
หมดยัง
อาดิดาสว่ะ
อุ้ยตัวสุดท้ายยัง Adidas เลยครับ Adidas ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยครับ ไอมอนเป็นสาวละมั้งไม่ได้เจอมันนาน
โต
<laughs>
เป็นสาวเลยเหรอ
ก็ตั้งแต่ หลังปีใหม่มาเนี่ยหนูยังไม่เจอมาเลย
ก่อนปีใหม่อ่ะ
วางก่อนเดี๋ยวได้ช่วยกันเรียงเอาไหน ไว้ด้วยกัน แมวมานี่แมว สีมันสวยเนาะบางตัวสีสวยเป็นปักแบบ ดีเทลเก๋ไก่อะคุณพี่ก็สามารถเพิ่มราคาอัพราคาได้ค่ะถ้าใครอยากให้แบบว่าเห็นทรงแล้วก็ขายง่ายมากขึ้นแนะนำให้ซักรีดนะคะ ต้องเอามาวางไว้ตรงนั้นนิดนึงอะไรนะผ้า อย่างหล่อเลยครับ น้องมิกน้องมิก อุ้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ ใครพูดอะไรอ่ะ เขาเลยรู้เลยเราเป็นคนแบบไหน
เนี่ยอุ้ยเนี่ย
คุณ อุ้ยเนี่ย
เอออุ้ยเนี่ย
เนี่ยอะไร
เนี่ยอะไร
อุทาน
เออ
อุทาน
อุ้ยเนี่ย
อุทยาน
นี่เลย
อยู่ที่ไหนข้างล่างที่บ้านเหรอ
วิ่งแล้วมั้ง อันนี้วิ่งแล้วมั้ง
วิ่งแล้ว อ๋อเจอรถถังเหรอ
อืม เจอรถถัง รถถังก็ไม่เห่าเนาะ
จำได้ มันออฟอยู่จำได้ แต่เห่าอยู่นะ
อุ้ยอุ้ย
แต่มันน่าจะเห่าว่ามันไม่เห่า แต่ถังมันน่าจะเห่านะไม่เห่าอ่ะ
เรียกชื่ออีถังเป็นก่อนชื่อกูอีก อุ้ยถัง เอาไว้ไหนเอาไหนไว้ล่างดีเธอ ข้างล่างห้าตัวเลย
อืมอืม
โอ้ยลูกค้า กางเกงโยคะมีรีวิวอยู่นะคะคุณพี่ทักข้อความได้เลยเดี๋ยวใครส่งให้ดูนะจ๊ะ ใครจะรับสเวตเตอร์ฮูดกระสอบนี้ส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะพี่แบรนด์มีให้ลุ้นนะจ๊ะใครไม่อยากลุ้นเอารีวิวนะคละไซส์มีทุกไซส์เลยนะตอนนี้อากาศเย็นๆหนาวๆนะพี่ขายดีมากๆเลยนะคะ สั่งเลยนะ 4,000 บาทใครเอากระสอบนี้ส่งฟรีนะคะ